สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Gu Bonsai Workshop นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ก็ ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับวัสดุปลูกที่ Gu Bonsai ใช้อยู่นะครับ ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นผลมาจากคอมเมนต์ของ สมาชิกหลายๆท่านนะครับที่อยากจะทราบว่า ส่วนผสมดินปลูก บอนไซของ Gu Bonsai เนี่ย ใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้พอดีว่าผม ซื้อวัตถุดิบมานะครับกะว่าจะมาทำการ เพาะเมล็ดสนดำเพิ่มเติมนะครับ ก็เลย จะทำคลิปให้ดู ตอนแรกจะทำคลิปการเพาะเมล็ดสนดำให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ว่า เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกันกับคลิปที่เคยทำนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำวัสดุปลูกของ Gu Bonsai ดีกว่า ซึ่ง วัสดุที่ใช้ปลูกบอนไซกับเพาะเมล็ดสนดำเนี่ยใช้อันเดียวกันนะครับ ก็คือผสมไว้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิป Gu Bonsai ที่เคยทำการเพาะเมล็ดสนดำให้ดูเนี่ยนะครับ วัตถุดิบเนี่ยจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่ที่ผมใช้อยู่นะครับ สูตรเดิมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า สูตรเดิมเนี่ยมันใช้ได้แค่ตอนเพาะเมล็ด แต่ว่าถ้าเป็นสูตรใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตอนเพาะเมล็ด แล้วก็ ตอนที่เราเปลี่ยนกระถางนะครับ ผมก็เลยใช้สูตรนี้มาโดยตลอดนะครับ ท่านใดที่เคยลองสูตรเก่าแล้วอยากจะเปลี่ยนมาลองสูตรใหม่ที่ผมทำเนี่ยก็ยินดีนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันไปทีละชนิดนะครับ ที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไล่มาจากทางนี้ดีกว่า ทางนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดินญี่ปุ่นนะครับ ดินญี่ปุ่นหรืออาคาดามะนะครับ ตัวนี้ จะเป็นดิน ถ้าเป็น ร้านที่เขาขายดินเนี่ยนะครับ เขาจะใช้วิธีการ ตักแบ่งออกมาจาก ถุงใหญ่ ซึ่งตรงถุงใหญ่จริงๆแล้วมันคือดินปลูกบอนไซนะครับ เขาก็แบ่งมาขายนะครับ น่าจะ1กิโลนะ1กิโล80 บาทนะครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการเก็บความชื้นนะครับ แล้วก็ เราจะรู้ว่า ดินเรายังแห้งหรือเปียกอยู่เนี่ย เราจะดูจากดินอันนี้นะครับ ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ แต่จะใช้ปริมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่เป็นดินญี่ปุ่นนะครับ ตัวที่2ที่ใช้บ่อยมากนะครับ อันนี้คือ หินภูเขาไฟนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์0นะครับ หินภูเขาไฟหรือภูไม้นะครับ ตัวนี้คือภูไม้นะครับ ตัวนี้อาจจะใช้บ่อยมาก เมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้ล้วนเลยนะครับ ปลูกต้นโมกน้ำนี่งามมากนะครับ รากแตกเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้หินภูเขาไฟนะครับ หาซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ ราคาเนี่ย จำไม่ได้ น่าจะประมาณ 80 บาทเท่ากันมั้ง ไอ้ถุงนี้หรือไม่ก็ 50-60 ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะถูกกว่าดินญี่ปุ่นหน่อยนึงนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น vermiculite นะครับ vermiculite เนี่ย เป็นตัวที่ เหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดมากนะครับ สามารถเก็บความชื้นได้นะฮะ แล้วก็เหมือนกับเขามีการ เข้าไปปลดปล่อยธาตุบางอย่างในดินนะครับ ซึ่ง ถ้าเคยดูคลิปที่ผมแนะนำเกี่ยวกับวัสดุปลูกไปเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้นะว่าตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างเนี่ยผมก็ใช้บ่อยนะครับ vermiculite ไปแล้ว ตัวนี้เป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ก็คล้ายๆ vermiculite นะครับ คล้ายๆกัน ตัวนี้จะมีน้ำหนักเบามากนะครับ ตัวนี้ก็ปลดปล่อยสารอาหารเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จำเป็นนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นกรวดแม่น้ำนะครับ มี2เบอร์ รอบนี้จะผสมเบอร์เล็กเข้าไปด้วย เพราะว่า ผม ได้แคคตัสมาจากเพื่อนนะครับ ก็เลย คิดว่าแคคตัสน่าจะต้องใช้เบอร์เล็กกว่าบอนไซ ก็เลยซื้อ เบอร์เล็กมาด้วยนะครับ ยังเล่นบอนไซอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปทางแคคตัส แต่ว่าพอดีเพื่อนให้มา ก็เลยลองเข้าไปดู สูตรดินสูตรอะไรเขาก็มีการใส่ วัสดุปลูกคล้ายๆบอนไซเหมือนกัน ก็เลย เดี๋ยวจะผสมทีเดียวแล้วก็ใช้แคคตัสได้ด้วยครับ อันล่าสุดที่ผมจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ หินภูเขาไฟสีดำนะครับ ตัวหินภูเขาไฟสีดำเนี่ยนะฮะ ข้อดีของมันก็คือมันจะมีความคมกว่าตัวหินภูเขาไฟ ตัวนี้นะครับ ตัว ภูไม้เนี่ยมันจะมนๆนะครับ แต่ว่าตัวสีดำเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ มันจะมีรูพรุนเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีความคม ซึ่งข้อดีของมันก็คือเวลาที่ไม้เราแตกราก มาชนกับตัวขอบคมๆของหินภูเขาไฟสีดำเนี่ย มันจะทำให้เขาแตกรากฝอยเยอะออกไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของตัวหินภูเขาไฟสีดำนะครับ วันนี้จะผสมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาจะสูงกว่าตัวหินภูเขาไฟธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็แพงนะครับ แล้วก็ได้ห่อเล็กๆมา ก็ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุหลักๆที่ผมใช้นะครับ จะไม่ใส่ดินผสมเข้าไปนะครับ ท่านอาจจะ หลายท่านที่เป็น มือใหม่อาจจะเอ้ยทำไมไม่มีดินเลย ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอนินทรีย์วัตถุทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ดินเลยนะครับ ก็คล้ายๆดินก็คือตัวดินญี่ปุ่นเนี่ยจะคล้ายๆ แต่ว่าเหมือนกับผ่านการอบผ่านการ ไล่ความชื้นแล้วก็ไปอบเป็นเม็ดๆมาแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าโดนน้ำแล้วเราก็ใช้มือบี้มันก็จะเป็นผงเป็น เหมือนคล้ายๆดินนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเหมือนผ่านกระบวนการมามันก็เลยเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นดินบางทีมันระบายน้ำไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใส่ดินเลยนะครับ นี่ก็เป็นวัสดุปลูกที่จะใช้วันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคฮะ มาเริ่มการผสมกันเลยนะครับ ก็ต้องเตรียม ตัว ภาชนะที่จะใช้ในการผสมไว้นะครับ ของผมก็จะมีกะละมังใบใหญ่ใบนี้เลยนะครับ คือจะผสมทีเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ไปยาวๆนะฮะ จะไม่แบบ ปลูก1ต้นมาผสม1ครั้ง จะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ จะผสมทีเดียวแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะฮะ เริ่มแรกเลยเนี่ย ผมจะจริงๆสูตรมันก็คือ อันนี้ไม่ตายตัวนะครับ อย่างบางท่านอาจจะบอกว่า ใช้เท่ากัน ปริมาณเท่ากัน คือ1ส่วน1ไปเลยนะครับ หินก็1ส่วน หินภูเขาไฟ1ส่วน ดินญี่ปุ่น1ส่วน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมจะลด ดินญี่ปุ่นลงนะครับ แล้วก็ลดตัว เวอร์มิคูไลท์กับเพอร์ไลท์ลงนะครับ จะเน้นไปที่หินภูเขาไฟสีดำ แล้วก็หินภูเขาไฟธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะผสมให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะใช้ขวดแม่น้ำนะครับ เทลงไปก่อน ขวดแม่น้ำนี่จะใช้หมดเลยนะครับ ซื้อมา2ถุง ซึ่งปริมาณจริงๆแล้ว2ถุงนี่ก็เทียบเท่ากับ หินภูเขาไฟถุงหนึ่งเลยนะฮะ ก็จะเทลงไปหมดอย่างนี้เลยนะครับ นี่มันมีเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ บางท่านที่แบบมีไม้ไซส์ใหญ่ก็น่าจะควรจะเลือกไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค อีกถุงหนึ่ง เพื่อความสวยงามจะเท ให้มันแยกกันนะครับ มีเม็ดเล็กรอบนี้จะเทเม็ดเล็กลงไปด้วยนะครับ ถามว่าวัสดุปลูกที่ใช้นี่ได้ผลดีไหม ส่วนตัวนะครับค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับผมนะฮะ ตั้งแต่ใช้ วัสดุปลูกแบบนี้มาไม้ก็เจริญงอกงามดีนะฮะ เบอร์เล็กใส่ไปแล้วนะครับ ต่อมาหินภูเขาไฟสีดำนะครับ มีปริมาณกระจ้อยหนึ่งใส่ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับว่าสัดส่วนมันก็ไม่ได้เท่ากันนะครับ เพราะว่า เราใส่ขวดแม่น้ำไปเนี่ย ขวดแม่น้ำมันจะถูกกว่า เราก็ ซื้อมาใส่เยอะหน่อยนะฮะ น้ำหนักมันอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ราคาสูง ซื้อมาถุงหนึ่งก็ใส่ไปทั้งหมดถุงหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ นี่คือ หินภูเขาไฟสีดำนะครับ มันจะมี เม็ดมันจะแบบ มีความ คมๆหน่อยนึงเวลาเราสัมผัสนะฮะ ก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ ต่อมา เป็นหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟผมจะเทลงไป จะใช้หมดเลยนะครับ ใช้หมดเลย ถุงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 บาท ใช้หมดเลยนะครับ 6 ด้วย โอเค ต่อไป ตัวดินญี่ปุ่นนะครับ ดินญี่ปุ่นนี่จะ ไม่ใส่หมดนะครับ แล้วก็ จะไม่ได้ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ จะแบบค่อนๆ เดี๋ยวจะเทให้ดูนะฮะ ดินญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าใส่เยอะนะฮะ มันจะชื้นมากเกินไป ผมก็เลย ไม่ใส่เยอะ ถ้าใส่ปริมาณเท่ากันเนี่ย ดูเหมือนว่าดินญี่ปุ่นเนี่ยมันจะชื้น นะฮะ ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งหรอกนะครับ แต่ว่าก็เหลืออยู่เยอะพอสมควรนะฮะ ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ จะดูจากกองเทียบกับหินภูเขาไฟธรรมดานะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว เวอร์มิคูไลท์นะครับ ตัวเวอร์มิคูไลท์นี่ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปเยอะเนี่ยอาจจะ เปลืองเกินไปนะครับ เวอร์มิคูไลท์นี่ใส่น้อยกว่าดินญี่ปุ่นอีกนะครับ เทลงตรงกลาง นี่ใส่ประมาณนี้ก็พอ นะครับ นี่ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ ใส่ประมาณนี้ก็พอนะฮะ ต่อมาเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ใส่ปริมาณเท่ากันกับเวอร์มิคูไลท์เลยนะครับ โอเค ไม่มี space ละ เทลงไปเลย กะว่าให้กองมันเท่ากันกับเวอร์มิคูไลท์ก็พอนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะที่เหลืออยู่ก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราซื้อ ดินซื้อวัสดุปลูกมาในปริมาณที่เท่าๆกันน่ะ ท่านจะเทลงไปเท่ากันเลยทีเดียวเนี่ย มันก็ดูแบบ สิ้นเปลืองอ่ะ บางอย่างมันแพงกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะหนึ่งส่วนทุกอันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยบางอย่างเราลดได้เราก็ลดนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปริมาณที่ใช้นะครับ โอเคฮะ ต่อไปเราก็ แค่คลุกให้มันเข้ากันนะครับ ก็คลุกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะดูเหมือนแบบว่า ใช้ปลูกไม่ได้เนาะ สำหรับท่านที่แบบ ใช้ดินปลูกมาตลอดเนี่ย พอมาทำแบบเนี้ย จะรู้สึกว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เคยเป็นนะครับแรกๆ พอลองใช้ดูแล้วเฮ้ยมัน work แล้วมันก็ มันน้ำหนักมันก็เบากว่านะครับ แล้วรากฝอยเนี่ยก็ เยอะกว่าดินปลูกธรรมดานะฮะ ถ้าเป็นดินปลูกธรรมดาจะรากมันจะเส้นใหญ่ ซึ่งเราไม่ค่อยโอเคกับรากเส้นใหญ่ๆ เวลาเราตัดรากทีนึงเนี่ย มันทำให้ กิ่งเสียหายนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองนะฮะ เนี่ยครับ นี่คือ วัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง ต้นไม้ทั่วไปนะครับ ใช้ได้ทั้งไม้นอก แล้วก็ใช้ได้ทั้งเพาะเมล็ดสนดำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้กับแคคตัสดู แต่ว่าผมเคยใช้แล้วแหละ ก็เคยใช้มาแล้ว มันก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผสมไว้แล้วมันเหลือ ก็เลยลองไปปลูกแคคตัส แต่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยง เดี๋ยวต้องดูอาการไปก่อน แต่ว่าก็สดชื่นดีนะครับตอนนี้ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาสูตรดินในการปลูกบอนไซหรือว่าปลูก แคคตัสหรือปลูก อย่างอื่นนะครับ ใช้เพาะเมล็ดนะครับ ก็ ผมทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ลอง ทำตามกันดูได้นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสูตรที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ใช่สูตร ที่เขาใช้กันทั่วไป นะครับ เป็นสูตร ที่ผมไปเจอมาแล้วก็เอามาทดลองใช้นะครับ แล้วก็เอามา ถ่ายทอดให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่ง จะเรียกว่า เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวก็ได้นะครับ มันอาจจะดีหรือไม่ดี อันนี้ผมไม่กล้ารับประกันนะครับ แต่เท่าที่ปลูกมาเนี่ยก็ ยังไม่เห็นว่ามัน ไม่ดียังไงนะครับ ยังไม่เห็นอาจจะแบบ มี ดินแห้งเร็ว อันเนี้ยอาจ จะมีนะครับ แต่ว่า ปกติแล้วผมรดน้ำวันละ2ครั้งอยู่แล้วเช้าเย็นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องดินแห้งเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของส่วนผสมต่างๆนะครับ เรื่องของขนาดปริมาณอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ตายตัวนะครับ ท่านสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของท่าน ถ้า ท่าน ไม่ค่อยมีเวลาในการรดน้ำอาจจะเพิ่มอะคาดามะเข้าไปเยอะหน่อย ให้มันเก็บความชื้นเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้จักคุณสมบัติของ วัสดุปลูกแต่ละชนิดเนี่ย เราจะสามารถที่จะ ใช้ปริมาณให้เหมาะสมกับไม้ที่เรา ปลูก หรือว่าใช้ให้เหมาะสมกับ บริบท ของการเลี้ยงไม้ของเราได้นะครับ คือ ว่าตัวคุณสมบัติเนี่ยผมทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูกันได้ใน playlist ที่เป็น Gu Bonsai Library นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผมอาจจะพูดผิด หรือพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามาแชร์ ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเข้าไปคุยกันในเพจ Gu Bonsai ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ